โอ้ย มื้อนี้คืออากาศดีแท้วะ
โอ้ย ท่านเจ้าของคือตื่นแต่เช้าแท้ เขายังนอนบ่ทันเต็มอิ่มเลย
โอ้ย มานอนบ้านคนอื่นน่ะก็หัดตื่นเช้าแหน่ นี่มันหกโมงเช้าแล้ว เบิ่งดู สินอนกินบ้านกินเมืองติ ฮะ
เฮานอนบ้านเมียเจ้าของ สิตื่นตอนใดก็ได้ตั่ว
เดี๋ยวเดี๋ยวไผเมียโต เฮาแม่นเมียโตเดะ
บ่แม่นเมียเราจั่งใด เมื่อคืนน่ะ โตยังบอกให้เรานอนกอดอยู่เลย
หุบปากไปเลย เฮาแค่หนาวซื่อๆ ไปฟ้าวไปล้างหน้าล้างตาพู้น พระสิมาแล้ว สิได้ไปใส่บาตร ไปเลย
ก็ได้ คันซั้นเราไปล้างหน้าพร้อมกันเนาะ เดี๋ยวเขาสิเข้าไปเอาผ้าเช็ดตัวมาให้
อืมฟ้าวไปเลย อุ้ย ไปเลย